ณิชา ณัฏฐณิชาเคลื่อนไหวถึงโตโน่ ภาคิน หลังเจอดราม่าว่ายน้ำข้ามโขง ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางเอกสาวสุดฮอต ณิชา ณัฏฐณิชา ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี Story ส่วนตัว แอดณิชาด้วยการโพสต์ภาพพร้อมแท็กหาแฟนหนุ่ม โตโน่ ภาคิน ในขณะที่กำลังเจอกระแสดราม่าสนั่นโซเชียล ท่ามกลางความเห็นที่แตกเป็นสองฝ่ายเกี่ยวกับโครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ ที่หนุ่มโตโน่ ภาคินจะใช้ร่างกายตัวเองเป็นเดิมพัน เพื่อว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงตัวเปล่าไปกับ ระหว่างสองประเทศไทยและสปป.ลาว สิบห้า กิโลเมตร เพื่อระดมทุนจัดหาซื้ออุปกรณ์การแพทย์มอบให้สองโรงพยาบาล ซึ่งก็มีทั้งคนสนับสนุนให้กำลังใจหนุ่มโตโน่ ภาคิน และอีกหลายคนมองว่าเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดหน้าที่ตรงนั้นไม่ใช่หน้าที่ของประชาชนที่จะเอาตัวเองมาเสี่ยง ซึ่งเกรงว่าจะเป็นการเพิ่มภาระเจ้าหน้าที่หรือเปล่า จนกลายเป็นกระแสดราม่าเสียงแตกขึ้นมาทันทีค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านโตโน่ ภาคิน ก็ได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงถึงกระแสดราม่าที่เกิดขึ้นไปแล้ว ในขณะที่นางเอกสาวสุดฮอต ณิชา ณัฏฐณิชาแฟนสาว ก็ได้โพสต์ ไอ จี Story ส่วนตัว โดยการโพสต์สลิปการโอนเงินร่วมทำบุญกับโตโน่ ภาคิน สมทบทุนเข้าร่วมมูลนิธิบูรณะ เพื่อเทใจพร้อมแท็กถึงโตโน่ ภาคิน แอทโมโตโน่สองเก้า แอทเคบรักโซไซตี้ และล่าสุดหนุ่มโตโน่ ภาคินได้โพสต์ภาพขณะซ้อมว่ายน้ำ ทั้งยังระบุข้อความลงอินสตาแกรมว่า พรุ่งนี้จะได้เริ่มซ้อมกับน้ำจืดในบึงครั้งแรก ส่วนวันนี้จะเอาเงินทิปจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนไปสมทบซื้อเครื่องมือแพทย์เพิ่ม เหลืออีก สิบห้า วัน ยอดบริจาค หนึ่งล้านหกแสนสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้ว รักนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ทุกคนฟังกันนะครับ ว่าจะมีเครื่องมืออะไรบ้างที่พวกเราจะช่วยคุณหมอ คุณพยาบาลจากทั้งสองฝั่งโขงนครพนมและท่าแขกได้ นอกจากนี้โตโน่ ภาคินยังได้โพสต์ถึงความคืบหน้า รวมทั้งรายการเครื่องมือแพทย์เพิ่มเติมอีกว่า รายการเครื่องมือแพทย์บางส่วนจากฝั่งนครพนม ที่เราพอจะช่วยได้ พวกเรามาช่วยกันลงมือทำกันเถอะครับ ประเทศของเราหนึ่งในสิบของประเทศที่ทิ้งขยะพลาสติกลงทะเลมากที่สุดในโลก มาช่วยกันทำให้มันดีขึ้นในยุคของเราดีไหมครับ และอย่าลืมนะครับที่สำคัญที่สุดคือต้องช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ ทั้งบนบกและในน้ำด้วย ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเลย ง่ายที่สุดคือการช่วยกัน ลดการใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งนะครับทุกคน ถ้าไทยและลาวช่วยกันเป็นจุดเริ่มต้นแม่น้ำโขง ก็พอมีความหวังครับ อีก สิบสี่ วันจะถึงวันว่ายน้ำจริงแล้ว บ่ายวันนี้ผมจะได้ซ้อมในบึงตะโก้ สถานที่ช่วยฝึกผมมาตลอด ขอบคุณเงินบริจาคจากทุกคนมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณภาพจาก อินสตาแกรม แอดนิชา และ แอทโมโตโน่สองเก้า และเรียบเรียงข่าวจากคมชัดลึกค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ